สวัสดีค่ะ แวะมาสวนค่ะ สวนอีฉันสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญค่ะ ตอนนี้ต้นมะยงชิดกำลังแตกยอดนะคะ แต่ว่าสวนเรารกมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆสวนก่อนนะคะ สวนเรารกมากเลยนะคะ ดูซิเรามีผลผลิตอะไรบ้าง ตอนนี้Sayrungเดินตากฝนเลยนะเนี่ย ฝนตกค่ะ สวนเรารกมากเลยนะคะ ผลผลิตก็พอมีอยู่เนาะ นี่มีกล้วยนะคะ มีกล้วยกำลังแทงปลีนะคะ แล้วก็มีนี่ โอ้ มีหัวปีเยอะอยู่นะ โอ้ กล้วยเยอะค่ะ โอ้ย เปียกค่ะ อีฉันเปียก อีฉันเปียกฝนแล้วค่ะคุณขาสวนอีฉันฝนตก สวนอีฉันฝนตกค่ะ อีฉันฝนตกค่ะรกมากเห็นไหม สวนอีฉันฝนตกค่ะ เดี๋ยวอีฉันจะเข้าร่มก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ สวนอีฉันฝนตกค่ะคุณ ดูซิหญ้าก็ขึ้นรกมากเลยนะคะ ตอนนี้หญ้ารกมาก สวนอีฉันฝนตกค่ะ อีฉันกำลังเข้าทุกซอกทุกมุมอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ อีฉันดูก่อนลูกอะไรเนี่ย นะคะ สวนอีฉันฝนตกค่ะ แล้วก็อีฉันห่อบักสีดาไว้อะค่ะ รู้สึกว่ามันจะ มันจะหนักค่ะ อีฉันห่อสีดาไว้สองลูก รู้สึกว่าอีสีดาอีฉันจะลูกใหญ่มาก คุณขาฝรั่งอีฉันร่วงติดพื้นเลยค่ะ ฝรั่งลูกใหญ่มากค่ะ คุณขานี่ค่ะ ฝรั่งกิมจูของอีฉันค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้ดูผลงานนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มาก อีฉันห่อไว้ค่ะ ฝรั่งกิมจูของอีฉัน สวยฉันรกมากค่ะ บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะตัดหญ้าค่ะ